No Game No Life หนึ่งในซีรีส์ของการ์ตูนแนวต่างโลก ที่สองพี่น้องชิโร่และโซลาได้หลุดเข้าไปยังอีกโลกใบหนึ่ง Disboard ซึ่งในโลกแห่งนี้มีเผ่าพันธุ์อยู่มากมาย หากนับกันดีๆแล้วจะมีทั้งหมด สิบหก เผ่าพันธุ์ โดยเผ่าพันธุ์เหล่านี้จะถูกแบ่งแยกเป็นลำดับชั้นหรือ ranking ตามความสามารถทางเวทมนต์ สวัสดีครับ ผมนาย Lanchaster จะขอพาเพื่อนๆไปรู้จักกับเผ่าพันธุ์ทั้ง สิบหก ของ No Game No Life ปลอคลิปนี้เป็นแค่การสรุปแต่ละเผ่าคร่าวๆ เอาไว้ผมจะเอาข้อมูลของแต่ละเผ่าพันธุ์มาทำแยกหรือสรุปภายหลังให้เพื่อนๆฟังนะครับ และถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ขอรบกวนบอกกล่าวในความเบลอของผมด้วยนะครับ และถ้าเข้าใจแล้ว ผมว่าเราไปเริ่มเนื้อหาหลักของวันนี้กันเลยดีกว่า เผ่าพันธุ์ทั้ง สิบหก หรือถูกเรียกว่าเหล่า Ixseed แต่ละ Ixseed นั้นจะถูกแทนด้วยตัวของหมากรุกสากล ซึ่งลำดับที่หนึ่งของกระดานนี้นั้นก็คือโอเดอุส เผ่าวิญญาณเทพเจ้า สิ่งมีชีวิตระดับ cosmic ที่มีพลังทำลายล้างสูงที่สุดบนกระดานแห่งนี้ ซึ่งตอนนี้มีพระเจ้าสูงสุดก็คือเทตโต เทพเจ้าแห่งเกมนั่นเอง แต่เทพเจ้าแห่งเกมนี้ก็ไม่ใช่ตัวแทนของ Ixseed ในเผ่านี้นะครับ ตัวหมากแห่งตัวแทนก็คือพรครับ ลำดับที่สอง แฟนทัสมา เผ่าพันธุ์มานาลวงตา ในลำดับที่สองนี้ เนื่องจากเป็นเผ่าพันธุ์ที่ยังไม่ค่อยมีข้อมูลถูกเปิดเผยออกมามากนัก เลยทำให้หลายๆเรื่องนั้นยังคงเป็นปริศนาอยู่ แต่แน่นอนนี่เป็นเผ่าพันธุ์ที่มีพลังเวทสูงอย่างมากครับ ตัวหมากที่เป็นตัวแทนของเผ่านี้นั่นก็คือพรครับ ลำดับที่สาม Elemental เผ่าพันธุ์วิญญาณทูต อีกหนึ่งเผ่าพันธุ์ที่ยังไม่ค่อยมีข้อมูลณขนาดนี้ แต่ที่แน่ๆ ในโลกของดิสบอร์ดแห่งนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดมานั้นจะมีธาตุอยู่ ทำให้เผ่านี้เป็นเผ่าที่มีความสำคัญกับทุกสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนโลกใบนี้ หมากตัวแทนของเผ่านี้นั่นก็คือพรครับ ลำดับที่สี่ ดาโกเนีย เผ่าทูตมังกร อีกเผ่าพันธุ์ที่มีข้อมูลน้อยมาก แต่แน่นอนเผ่านี้เป็นเผ่ามังกรอย่างไม่ต้องสงสัยครับ และด้วยความที่มันเป็นเผ่ามังกรนี้เอง ทำให้มันมีพลังทำลายล้างที่สูงมาก สังเกตได้จากเหตุการณ์ในสงครามครั้งใหญ่ หมากตัวแทนของเผ่านี้นั่นก็คือพรเช่นกันครับ ลำดับที่ห้า กีกันโต เผ่ายักษ์ เผ่าพันธุ์นี้เป็นเผ่าพันธุ์ที่มีขนาดใหญ่มาก เหมือนกับหนังสัตว์ประหลาดในของประเทศญี่ปุ่นก็ว่าได้ ว่ากันว่าเผ่าพันธุ์นี้มีความสามารถทางกายภาพที่สูงอยู่มาก อีกทั้งยังเก่งในเรื่องการโกงอีกด้วย ตัวหมากของตัวแทนของเผ่าพันธุ์นี้นั่นก็คือพรครับ ลำดับที่หก ฟูเกล เผ่าปีกสวรรค์ เผ่าฟูเกลนี้เป็นเผ่าพันธุ์ที่ถูกสร้างในช่วงสงครามครั้งใหญ่ ถูกสร้างโดยโอเดอุส เทพแห่งสงคราม ทำให้เผ่าพันธุ์นี้มีพลังเวทและพลังวิญญาณที่สูงมาก อีกทั้งยังไม่มีอายุไขหรือเลือดเนื้ออีกด้วย หมากตัวแทนของเผ่าพันธุ์นี้นั่นก็คือควีนครับ ลำดับที่ เจ็ด เอลฟ์ เผ่าทูตแห่งพงไพรหรือเผ่ามนุษย์หูยาวที่สามารถใช้พลังงานเวทได้ โดยเผ่าเอลฟ์นี้ถูกสร้างโดยเทพแห่งพงไพร แม้ว่าเผ่าพันธุ์นี้จะมีการปกครองแบบระบอบประชาธิปไตยแล้ว แต่ก็ยังมีการใช้ระบบทาสอยู่เช่นกัน ตัวหมากแห่งตัวแทนของเผ่าพันธุ์นี้นั่นก็คือลูคครับ ลำดับที่ แปด Dwarf เผ่าทูตดิน Dwarf นั้นเป็นเผ่าพันธุ์คนแคระถึงแม้ว่าเผ่าพันธุ์นี้จะไม่สามารถใช้งานเวทได้โดยตรง แต่ก็ยังสามารถสร้างอาวุธเวทมนต์ที่มีพลังทำลายล้างที่สูงได้ หมากแห่งตัวแทนของเผ่าพันธุ์นี้นั่นก็คือบิชอปครับ ลำดับที่ เก้า Fairy เผ่าทูตพาย เผ่าพันธุ์นี้เป็นเผ่าพันธุ์ที่ถูกกักขังโดยเผ่าเอลฟ์ในฐานะของทาสหรือการใช้งานในรูปแบบของเวทมนต์ต่างๆ โดยที่ไม่รู้ว่าเผ่าเอลฟ์นั้นครอบครองประชากรทั้งหมดของ Fairy หรือเปล่านะครับ แต่ที่แน่ๆ เผ่าเอลฟ์นี้ไม่สามารถปล่อยให้เผ่า Fairy นี้หลุดออกไปยังโลกภายนอกได้ ในฐานะของความลับของประเทศ ตัวหมากแห่งตัวแทนของเผ่าพันธุ์นี้นั้นก็คือพรครับ ลำดับที่ สิบ เอ็กมาคีนา เผ่าเพลงชัยจักรกล เผ่านี้มีการเชื่อมต่อทางความคิด ความรู้สึกซึ่งกันและกัน โดยทั่วไปแล้ว เผ่านี้มักจะอยู่เป็นกลุ่ม หมากของตัวแทนของเผ่านี้นั่นก็คือบิชอปครับ ลำดับที่ สิบเอ็ด เดโมเนีย เผ่าทูตอสูร เผ่าปีศาจที่มีขนาดร่างกายใหญ่กว่ามนุษย์ถึง สาม เท่า แต่ก็มีบางตัวนะครับ ที่มีรูปร่างเหมือนกับมนุษย์ เผ่านี้นั้นถูกสร้างโดยแฟนทัสมา หมากตัวแทนของเผ่าพันธุ์นี้นั่นก็คือพรครับ ลำดับที่ สิบสอง แดมพี เผ่าดูดเลือด เผ่าพันธุ์นี้ในปัจจุบันนั้น เป็นเผ่าพันธุ์ที่อ่อนแอเป็นอย่างมาก เพราะว่าไม่สามารถดูดพลังชีวิตจากสิ่งมีชีวิตอื่นได้ เนื่องจากพันธสัญญาทั้งสิบที่ห้ามทำร้ายซึ่งกันและกัน อีกทั้งยังแพ้แสงแดดอีกด้วย ตัวหมากแห่งตัวแทนของเผ่าพันธุ์นี้นั้นก็คือไนท์ครับ ลำดับที่ สิบสาม ลูน่ามานา เผ่ากวีจันทา อ้างอิงจากนิยายเล่มที่ ห้า เผ่าพันธุ์นี้อาศัยอยู่ทางด้านมืดของพระจันทร์สีเลือด หรือ Red Moon นั่นเอง แม้แต่จีบิลที่มีความรู้มากยังไม่สามารถให้รายละเอียดของเผ่าพันธุ์นี้ได้เลย หมากของตัวแทนเผ่าพันธุ์นี้นั้นก็คือลูคครับ ลำดับที่ สิบสี่ World Beast เผ่าครึ่งคนครึ่งสัตว์ เผ่าพันธุ์นี้มีลักษณะที่คล้ายกับมนุษย์ มีสัญชาตญาณที่ดีกว่า และสามารถรับรู้ถึงพลังเวทได้ อีกทั้ง เผ่าพันธุ์นี้เป็นเผ่าพันธุ์แรกที่ชิโร่และโซลาได้เข้าร่วมกันเป็นพันธมิตรอย่างเป็นทางการ ตัวหมากแห่งตัวแทนของเผ่าพันธุ์นี้นั้นก็คือพรครับ ลำดับที่ สิบห้า เซเลน เผ่าสิ่งมีชีวิตใต้ทะเล เผ่านางเงือก หรือเผ่าเซเลน เป็นเผ่าที่เรียกได้ว่าโง่เขลาที่สุดในบรรดาทั้ง สิบหก เผ่าพันธุ์ พวกเธอนั้นเรียนรู้ที่จะสืบพันธุ์อย่างเดียวเท่านั้น อีกทั้งยังมีนิสัยที่ร่าเริง ถึงแม้ว่าเผ่าพันธุ์ของตนเองนั้นกำลังใกล้ที่จะสูญพันธุ์อยู่แล้ว ด้านพลังเวทของพวกเธอนั้นทำได้เพียงแค่เวทมนต์เสน่ห์เพียงเท่านั้นเอง หมากของตัวแทนเผ่าพันธุ์นี้นั่นก็คือไนท์ครับ และลำดับที่ สิบหก อิมานิตี้ เผ่ามนุษย์ เผ่าของตัวเอก เป็นเผ่าที่ไม่สามารถรับรู้ได้ถึงเวทมนต์ได้เลย จึงจัดให้อยู่ในลำดับที่สุดท้ายของเหล่า Ixseed แต่เนื่องจากความสามารถในการเอาตัวรอดบวกกับสติปัญญา เลยทำให้อิมานิตี้นั้นอยู่รอดในยุคของสงครามได้ ซึ่งหมากแห่งตัวแทนของเผ่าพันธุ์นี้นั้นก็คือคิงครับ และก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับทั้ง สิบหก เผ่าพันธุ์ของ No Game No Life ที่ผมได้นำมาฝากกันในวันนี้ และขอย้ำอีกครั้งนะว่า คลิปนี้เป็นแค่เพียงข้อมูลที่ผมได้เอาข้อมูลของแต่ละเผ่าพันธุ์นั้นมาเล่าคร่าวๆให้เพื่อนๆฟัง เพราะข้อมูลบางส่วนของเรื่องนี้ยังไม่ถูกเปิดเผยมากนัก ซึ่งตอนนี้ผมก็พอมีข้อมูลบางส่วนด้วยเช่นกัน เอาไว้โอกาสหน้า ผมจะนำข้อมูลเหล่านั้นมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอย่างแน่นอน แต่ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบในเรื่องราวนี้ อย่าลืมกดไลค์หรือกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมใน Lanchaster ด้วยครับ สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ